พี่โจพี่โจ
อ๋อครับ
กำลังเปิดร้านเหรอ
ใช่วันนี้กำลังเปิดร้านเลยเนี่ย
พอดีผมอยากได้ลาเต้ขึ้นมากินบนออฟฟิศแนะนำเป็นเมล็ดกาแฟตัวไหนดี
ได้โอเคเดี๋ยวถ้าวันนี้นะก็จะมีเป็นสามเมล็ดเมล็ดแรกก็เลยจะเป็นของทางร้านเลยเนาะกาแฟสีนวล
อ่า
เป็นคั่วเข้มเหมาะสำหรับนมที่แบบกินลาเต้ร้อนเข้มๆเลยเหมาะกับนมมากแล้วก็เป็นตัวนี้เขาเรียกว่ากาแฟเดอะ Rangsan ก็จะเป็นคั่วกลางเหมาะสำหรับที่ลูกค้าที่อยากกินลาเต้แล้วก็มีความเบอร์รี่เบอร์รี่หน่อยแบบที่สามสำหรับคนที่ไม่ได้อยากกินกาแฟที่เข้มมากแต่อยากได้มีความมะพร้าวความหวานของคาราเมลอะไรอย่างนี้
อืม
ใช่เอาแบบไหนดี
อยากได้แบบว่าเบอร์รี่เบอร์รี่ม่วง
โอเคเดี๋ยวจัดเลยเดอะ Rangsan คั่วกลางเนาะนี่
ๆอ๋อชงชงให้หน่อย
เดี๋ยวขอตั้งช็อตกันได้ไหม
โอเคได้ได้ได้
โอเคโอเค
ปกติตอนเช้าต้องต้องตั้งตั้งช็อตยังไงบ้างครับ
เขาปกติมันไม่ยากเลยมันเป็นแนวตั้งอยู่แล้วมันไม่ใช่แนวนอน
พี่โจผมจริงจังนะเนี่ย
อ๋อร้อนโทษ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 ปกติผมเวลาผมจะตั้งช็อตเนี่ยผมก็จะเอาเมล็ดอ่ะมาดมก่อนว่าเมล็ดเนี่ยตอนนี้เมล็ดกาแฟเนี่ยมันคายก๊าซคายอะไรได้ยังนี่มันเพิ่งเปิดมาเลยนะยังไม่ได้แกะเลยผมขอขอแกะก่อนขอแกะก่อน
อ๋อ โอเคโอเค
เดี๋ยวแป๊บนึง
หืมกลิ่นหอมมากเลย
ยัง
อ๋อ
ยังแบบกำลังกำลังจะชึดเลยอ่ะแต่ยังไม่กดเลยเป็นอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็ process ด้วย wash process ครับ
โอเคกลิ่นแบบออกผลไม้หน่อยๆเนาะ
ใช่ก็จะมีความเป็นเบอร์รี่แต่ว่าก็ยังได้รับกลิ่นของ dark choc อยู่นะ
อืม
นะเดี๋ยววันนี้ขอ test หน่อยวันนี้ก็อยากกินประมาณโทนประมาณไหนอะ
ไม่ไม่ต้องเข้มมากเอาแบบว่าทานง่ายๆอ่าอ่าอ่า
ทานง่ายๆเบอร์รี่หน่อยไหม ได้ผลไม้หน้าร้าน
อ่าเดี๋ยวไปซื้อ
เฮ้ยร้านผมก่อนเดี๋ยวผมให้กินกาแฟก่อน เห็นไหมค่อนข้างเป๊ะเลยเพราะผมบดออกมาสิบแปด
อืมไปไป
อืม
ก็คือช็อตแรกของวันก็คือต้องชิมใส่นมสดเท่าไหร่ครับ
ผมก็จะใช้นมอยู่ที่ แปดสิบมิลลิลิตร แล้วก็
นมผสม
ผสมก็สัก ยี่สิบห้า
อ๋อ อันนี้ใครชอบหวานน้อยหวานมากก็ไปบวกไปเพิ่มเอา
สูตรที่ร้านก็จะเป็นแค่นมสดนะเป็นนมสดจืดแล้วก็เป็นนมผสมของสูตรที่ร้านนะ ได้ครับลาเต้เย็นนะครับ
โห เดี๋ยวขอลอง
ห้าสิบบาทนะนะ
โอเคเดี๋ยวสแกนจ่ายนะครับ
โอเคได้เลยครับ
เดี๋ยวขอลองชิมหน่อยนะ
อ่ะชิมได้เลย
หืมพี่โจอร่อยมากเลยอ่ะผมชอบอ่ะเมล็ดกาแฟตัวเนี้ยผมจะซื้อได้ที่ไหนเหรอ
ตัวเมล็ดกาแฟเดอะ Rangsan เหรอ
ใช่ใช่
ถ้าเมล็ดกาแฟเดอะ Rangsan เนี่ยคั่วกลางเนี่ยสามารถซื้อได้จากที่เพจของ Rangsan เลยนะเป็นศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์และก็วัตถุดิบนะครับหรือจะมาซื้อที่หน้าร้านก็ได้นะครับก็จะอยู่ตรงข้ามโยธินบางซื่อถนนประชาราษฎร์หนึ่งนะครับ